สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้โดนเข้าแล้ว ปารีณางานเข้า ประชาธิปัตย์เล็งเช็คบิล ฐานโพสต์ใส่ร้ายซื้อเสียงเลือกตั้งซ่อม ลั่น ชนะเลือกตั้ง เพราะซื้อเก่งกว่า ด้านบิ๊กป้อมฉุนหนัก สั่งเอ๋ปารีณา ลบโพสต์แซะประชาธิปัตย์ปมเลือกตั้งซ่อมภาคใต้ทำให้เสียชื่อพรรคศึกเลือกตั้งซ่อมสส2เขตที่จังหวัดชุมพรเขตที่1และสงขลาเขตที่6ยังคงมีเรื่องราวควันหลงให้ติดตามกันอยู่ เพราะล่าสุดพรรคประชาธิปัตย์เล็งจ่อเอาผิดกับปารีณาไกรคุปต์ที่โพสต์เข้าข่ายใส่ร้ายว่ามีการซื้อเสียง โดยเมื่อวันที่ 17 มกราคม ปี 2565 หลังจากที่นางสาวปารีณาไกรคุปต์ สสราชบุรีพรรคพลังประชารัฐที่อยู่ระหว่างการหยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวจากการที่ศาลรับคำร้องของคณะกรรมการปปช.ไว้พิจารณาได้โพสต์ข้อความหลังทราบผลการเลือกตั้งซ่อมสสสงขลาเขต 6 และสสชุมพรเขต 1 ซึ่งพรรคประชาธิปัตย์ได้กลับมาครองพื้นที่ทั้งสองเขตโดยโพสต์ดังกล่าวได้ระบุว่า แฮชแท็กเฉลยเหตุผลเดียวประชาธิปัตย์ชนะเลือกตั้งซ่อม2เขตคือซื้อเก่งกว่าค่ะ แฮชแท็กการเมืองไทยแฮชแท็กประชาธิปไตย 1,000 บาทส่งผลให้ในเวลาต่อมานายราเมศ รัตนชเวงโฆษกพรรคประชาธิปัตย์ในฐานะผู้อำนวยการการเลือกตั้งประสานงานส่วนกลางกล่าวถึงกรณีนี้ว่าการโพสต์ดังกล่าวถือได้ว่าเป็นการกล่าวหาใส่ร้ายพรรคด้วยข้อความอันเป็นเท็จซึ่งเป็นประเด็นสำคัญมากถึงขนาดกล่าวหาว่าพรรคมีการซื้อเสียงในการเลือกตั้งที่ผ่านมา ในฐานะเป็นหัวหน้าทีมทนายความจะได้เสนอฝ่ายกฎหมายพรรคเพื่อดำเนินคดีให้ถึงที่สุดต่อไป ขอย้ำว่าพรรคยึดวิธีการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งหลักสุจริตและเป็นธรรมการกล่าวหาโจมตีใส่ร้ายเช่นนี้ก็มีความจำเป็นต้องดำเนินการตามกฎหมายต่อไป ในขณะที่นางสาวสิริภา อินทาวิเชียรรองโฆษกพรรคประชาธิปัตย์ได้กล่าวว่าในฐานะที่ตนเป็นรองโฆษกพรรคได้รับมอบหมายให้ติดตามข่าวสารในช่องทางสื่อสังคมออนไลน์กรณีนางสาวปรินาได้โพสต์กล่าวหานั้นส่วนตัวรู้สึกเห็นใจประชาชนที่มีผู้แทนราษฎรจากพรรคพลังประชารัฐอย่างนางสาวปรินาที่วันๆใช้เวลาไปกับการโพสต์ข้อความลงสื่อออนไลน์โจมตีผู้อื่น อีกทั้งยังเป็นการกล่าวหาอย่างลอยๆอย่างไม่มีข้อมูลหลักฐานที่ไม่ได้สร้างประโยชน์อะไรให้กับสังคม มีแต่สร้างความแตกแยกให้กับสังคม และไม่ว่าการเลือกตั้งซ่อมครั้งไหนๆ ไม่ว่าแพ้ชนะ ก็จะได้เห็นนางสาวปารีณาออกมาแสดงความเห็นโจมตีผู้อื่น และชูตนเอง และพวกเหนือกว่าคนอื่นเสมอ เป็นอะไรที่คนปกติเขาไม่ทำกัน ยืนยันว่าในการเลือกตั้งที่ชุมพรและสงขลารวมไปถึงในการเลือกตั้งทุกครั้งพรรคประชาธิปัตย์ดำเนินการเลือกตั้งด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเสมอมา ซึ่งถือเป็นจุดแข็งที่ทำให้พรรคประชาธิปัตย์ได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องชาวใต้มาโดยตลอด นางสาวสิริภากล่าว ซึ่งล่าสุดในวันนี้วันที่ 18 มกราคมแหล่งข่าวใกล้ชิดพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐได้เปิดเผยว่าพลเอกประวิตรแสดงความรู้สึกไม่สบายใจ กรณีนางสาวปารีณาไกรคุปต์ สส.ราชบุรี พรรคพลังประชารัฐแสดงความเห็นส่วนตัวโดยการโพสต์ในโซเชียลไม่เหมาะสมหรือการแสดงความคิดเห็นอื่นๆที่ทำให้พรรคเสียชื่อเสียงซึ่งกรณีดังกล่าวถึงแม้จะเป็นการแสดงความคิดเห็นส่วนตัวแต่ตนเองในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐก็ต้องมีการตักเตือนและหากพบนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ในฐานะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์จะเข้าไปแสดงความยินดีที่พรรคประชาธิปัตย์ได้รับชัยชนะในการเลือกตั้งทั้งสองเขตคือที่จังหวัดสงขลาและจังหวัดชุมพรอย่างไรก็ตามพลเอกประวิตรได้ตักเตือนลูกพรรคคนดังกล่าวและสั่งให้ลบโพสต์ออกทันทีแล้วงานนี้พลังประชารัฐหน้าแตกยับหมดเวลาประยุทธ์แล้วพลังประชารัฐแพ้เลือกตั้งซ่อมภาคใต้ประชาธิปัตย์อย่างราบคาบบ่งบอกคนยี้ประยุทธ์เปิดเปลือยการเมืองได้อย่างล่อนจอนโดยเมื่อวันที่ 16 มกราคม ปี 2565 สำหรับผลการนับคะแนนเลือกตั้งซ่อมสส.อย่างไม่เป็นทางการสงขลาเขต 6 นางสาวสุภาพรกำเนิดผลเบอร์ 1 พรรคประชาธิปัตย์ได้ 45,576 คะแนน นายอนุกูลพฤกษานุศักดิ์เบอร์ 3 พรรคพลังประชารัฐได้ 40,531 คะแนน นายธีวัฒน์คำแก้วเบอร์ 2 พรรคก้าวไกลได้ 5,427 คะแนน นายพงศธรสุวรรณรักษาเบอร์ 4 พรรคกล้าได้ 1,350 คะแนน นางภัทรวดีศรีศักดาเบอร์ 5 พรรคพลังสังคมได้ 123 คะแนน ในขณะที่ผลคะแนนเลือกตั้งซ่อมสสอย่างไม่เป็นทางการของจังหวัดชุมพรเขต 1 นายอิสระพงษ์มากอำไพเบอร์ 1 พรรคประชาธิปัตย์ได้ 49,014 คะแนน นายชวลิตอาจหารเบอร์ 4 พรรคพลังประชารัฐได้ 12,281 คะแนน พันตำรวจเอกทศพล โชติคุตเบอร์ 5 พรรคกล้าได้ 7,591 คะแนน นายวรพล อนันตศักดิ์เบอร์ 3 พรรคก้าวไกล ได้ 3,582 คะแนน ร้อยตำรวจโทสมชาย แพ่งยงยุทธเบอร์ 2 พรรคไทยศรีวิไลได้ 507 คะแนน ซึ่งในชัยชนะพ่ายแพ้ของชุมพรสงขลาซึ่งเปิดเผยการเมืองได้อย่างล่อนจ้อน ไม่ว่าจะเป็นชัยชนะของพรรคประชาธิปัตย์จากพื้นที่เลือกตั้งเขต 1 สงขลาหรือพื้นที่เลือกตั้งเขต 6 ของชุมพร ยืนยันถึงอำนาจและอิทธิพลทางการเมืองที่ยังได้รับความนิยมเป็นอย่างสูงแต่ชัยชนะในครั้งนี้ของพรรคประชาธิปัตย์ก็ไม่เหมือนกับชัยชนะในอดีตปัจจัยที่สำคัญเพราะว่ามีพรรคพลังประชารัฐเป็นคู่ต่อสู้ ปัจจัยสำคัญนั้นไม่ได้อยู่ที่บรรทัดฐานที่เสนอเข้ามาบนเวทีปราศัยเขต 6 สงขลาโดยร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าที่ว่า 1 ต้องเป็นคนมีชาติตระกูลและ 1 ต้องเป็นคนมีเงินเท่านั้น หากที่แหลมคมอย่างที่สุดยังมาจากปัจจัยที่ทั้งพรรคพลังประชารัฐและพรรคประชาธิปัตย์ล้วนอยู่ในสถานะแห่งพรรคร่วมรัฐบาลจึงสามารถเข้าถึงและใช้กลไกอำนาจรัฐได้อย่างเสมอภาคกัน ตรงนี้แหละคือจุดเปลี่ยนอย่างทรงความหมายยิ่งทั้งต่อรัฐบาลและต่อพรรคพลังประชารัฐ พรรคประชาธิปัตย์หากศึกษาจากการเลือกตั้งซ่อมที่ผ่านมาก็จะเข้าใจยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งซ่อมที่นครปฐมไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งซ่อมที่ขอนแก่นและโดยเฉพาะที่นครศรีธรรมราชต้องยอมรับว่าการเลือกตั้งซ่อมที่นครปฐมและขอนแก่นเป็นการต่อสู้ระหว่างพรรคพลังประชารัฐกับพรรคฝ่ายค้านแต่ที่นครศรีธรรมราชเป็นการต่อสู้กับพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันทำไมสถานการณ์การเลือกตั้งซ่อมที่นครศรีธรรมราชจึงแตกต่างไปจากการเลือกตั้งซ่อมที่ชุมพรและสงขลา แม้จะเสียงร้องว่า สถานการณ์การเลือกตั้งซ่อมที่นครศรีธรรมราชแทบไม่แตกต่างไปจากสถานการณ์ที่ชุมพรและสงขลาแต่การปะทะและขัดแย้งกลับรุนแรงแหลมคมมากกว่านั่นก็คือพรรคประชาธิปัตย์สวมความกล้าเหมือนได้เสพดีหมีหัวใจมังกรดับเครื่องชนพรรคพลังประชารัฐแบบตาต่อตาฟันต่อฟันความเกรงใจต่อพรรคพลังประชารัฐได้หมดสิ้นอย่างเด่นชัดแล้วแม้ว่าผลแห่งชัยชนะและความพ่ายแพ้จะไม่ทำให้พรรคประชาธิปัตย์ต้องพิจารณาตนเองแต่ภายในกระบวนการของการต่อสู้ก็ได้เปลือยกระบวนท่าของทั้งสองฝ่ายออกมาจนล่อนจ้อนไม่ว่าจะเป็นการใช้อำนาจรัฐไม่ว่าจะเป็นการทุ่มเทใช้อำนาจเงินคะแนนที่พรรคประชาธิปัตย์เหนือกว่าพรรคพลังประชารัฐอาจจะมาจากความนิยมแต่ความนิยมอยู่บนฐานอะไรมิได้เป็นความลับการเปิดหน้าชกในครั้งนี้จึงเป็นผลดีต่อประชาชนในอนาคตขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ ข่าวสด มติชน สนุก .com และ Daily News ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดีค่ะ